พลตำรวจโททวีสิน เวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่สบ8และภริยานำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจ ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและดูแลสุขภาพประชาชนบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยคณะผู้บริหารที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้ลงพื้นที่ในวันที่ 1 และ 2 สิงหาคม โดยครั้งนี้ได้มีการมอบยาและเวชภัณฑ์ให้กับกองกำกับการตชด.ที่ 21 จังหวัดสุรินทร์ มอบสิ่งของและอาหารแห้ง พร้อมตรวจเยี่ยมทีมแพทย์ณร้อยตชด.ที่ 217 เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามกรมแพทย์ทหารบก ณ โรงพยาบาลปราสาท มอบชุดไอเฟรกจำนวน 60 ชุดให้กับภูธรจังหวัดสุรินทร์ และสาธิตวิธีการใช้ชุดไอเฟรกตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของให้แก่ POLICE MERT ณ ศูนย์พักพิงจังหวัดสุรินทร์ ขณะที่พลตำรวจโททวีสินก่อนหน้านี้ได้เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์แก่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน โดยโรงพยาบาลตำรวจได้รับมอบให้ดำเนินการภารกิจหลัก 4 ด้านได้แก่ การจัดทีม POLICE MERT ให้กับบริการทางการแพทย์ในศูนย์พักพิง ส่งทีมพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลจากสถาบันนิติเวชวิทยาร่วมกับสพท.ตร.มอบชุดไอเฟรกจำนวน 100 ชุดให้แก่ตชด.แนวหน้า พร้อมสาธิตวิธีการใช้ สนับสนุนยาและเวชภัณฑ์ให้แก่กองกำกับการตชด.ภาค 2 การลงพื้นที่พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวที่ปฏิบัติงานในแนวชายแดนมีภาวะความเครียดสะสม โรงพยาบาลตำรวจจึงเตรียมบูรณาการร่วมกับสาธารณสุข จัดส่งทีมจิตวิทยาลงพื้นที่เพื่อดูแล และฟื้นฟูดูแลสุขภาพจิตอย่างใกล้ชิด พร้อมให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน